วันนี้นะครับเราก็มี อะไหล่เครื่องตัดหญ้านะครับของ สี่หนึ่งหนึ่งนะครับมานำเสนอนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกเลยนะครับก็คือ ซีลครับซีลทุกตัวนะครับของ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็จะมีซีลให้นะครับครบชุดครับ แล้วก็ ในกล่องนะครับก็จะมี นี่ครับเป็นเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบแล้วก็มีแหวนนะครับ แล้วก็สลัก แล้วก็ ตัวลูกสูบนะครับ แล้วก็จะมีคลิปล็อกนะครับ คลิปล็อกอยู่ด้านใน นี่คลิปล็อกแล้วก็ เสื้อสูบครับ ซึ่งเราจะ ซื้อมาเปลี่ยนแทนของเดิมนะครับนี่ของเดิม ลูกสูบก็ จะมีรอยนะครับ รอยครูดเต็มหมดเลยแล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งลูกสูบแล้วก็เสื้อสูบนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนเฉพาะลูกสูบนะครับ พอใช้งานไปใช้งานไปลูกสูบ พังเลยครับ แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนลูกสูบแล้วก็เสื้อสูบด้วยเดี๋ยวเราซื้ออะไรตัวนี้มาเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ ของสี่หนึ่งหนึ่งครับ ราคาไม่แพงครับครบชุดเลยครับ